โรคต้อหรือตาเป็นต้อมีด้วยกันทั้งหมดสี่ประเภท ได้แก่ ต้อลม ต้อเนื้อ ต้อหิน และต้อกระจก ส่วนใหญ่เกิดจากการใช้สายตามากกว่าปกติ จ้องแสงมากเกินไป ใช้ยากับดวงตาผิดประเภท หรือใช้ต่อเนื่องนานเกินไป จนทำให้ดวงตาผิดปกติ ต้อลมมีลักษณะเป็นก้อนสีขาวเหลือง อาจเป็นแผ่น หรือนูนเล็กน้อยที่บริเวณตาขาว ต้อเนื้อมีลักษณะเป็นแผ่นเนื้อสีแดง งอกจากบริเวณเยื่อตา อาจลามเข้าถึงบริเวณตาดำ และปิดบังการมองเห็นได้ ผู้ที่เป็นต้อลมและต้อเนื้อ จะเกิดความรำคาญและระคายเคืองตาได้ ต้อกระจกเกิดจากความเสื่อมที่เลนตา เลนตาเกิดการขุ่นทำให้แสงไม่สามารถเข้าไปในตาได้ ทำให้การมองเห็นไม่ชัดเจน พบบ่อยในผู้สูงอายุ ต้อหิน อันตรายกว่าการเป็นต้ออื่นๆมากที่สุด มักมีสาเหตุจากความดันในตาสูงผิดปกติ ทำให้เกิดความเสียหายของเส้นประสาทตา จนอาจนำไปสู่ตาบอดถาวรได้ หากสงสัยว่ามีอาการผิดปกติที่ดวงตา สามารถแอดไลน์เข้ามาปรึกษากับคุณหมอได้ที่ แอท ไซน์ ดี อาร์ เจ เอ เอ็ม อี